สวัสดีค่ะ พวกเราออมมาเลดี้
อ่ะวันนี้เราก็จะมา react BUS Project Cover อ่ะ cover project project cover เออ
เพลงใหม่
ของน้อง Next
ยาก็คือคลิปที่แล้วเราเนี่ยดูย้อนหลัง
ตื่นเต้นวะ ใช่
แล้วอันนี้เราก็จะมาไล่ดูของคนต่อๆไปเรื่อยๆเลย
เอาเลยไหม
เอาเลย
เพลงญี่ปุ่น
ใช่
เลิศเลยล่ะแต่ลุคเขาก็เข้ากับแบบอะไรญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ไม่เน็กพูดภาษาญี่ปุ่นได้อยู่แล้ว อันนี้คือเพิ่มแสงสุดยัง
กูต้องดูใหม่ปะเนี่ย
ไม่ต้องแล้ว
ถ้ามันเถอะเพื่อน
ขาวดำหมดเลยเหรอ เน็ก
เบ้าดีมาก ดีไปหมดเลย
อยากรู้คำแปลอ่ะ แต่น่าจะเศร้านะ
เอวีมาดูเศร้า นี่ไง ไม่ขาวดำละ
อ๋อนี่ flashback วะ flashback
ไว้โคตรจะหนุ่มญี่ปุ่นโอ้โหหล่อมากเลยว่ะ
เขากำลังนึกคิดถึงอดีตอยู่
อีพีโออีกละมา
อืมหรือว่าใครตุยหรือเปล่า เราอะตุย
อาจจะยัง
แล้วพี่โอวีไม่แต่เสียงไม่เหมือนเน็กเลยอะนี่ไงอืม
เป็นไปได้เป็นไปได้
ไม่ใช่ ดอกไม้สีขาวด้วยนั่นน่ะเอ้ยไม่ขาวปะวะอืม
แล้ววิเคราะห์อะไรแบบนี้ไม่เป็นด้วยนะ
กูว่าก็ที่คิดก็ถูกแล้วแหละ
รู้แค่ว่าหล่อ โอ้ยน่ารักอะผมบนหัวเนี่ยเยอะกว่าผมบนหัวกูอีกขอพูดตรงนี้โอ้ยน่ารัก
อืม เอ็ม วี ดีอ่ะ
เนอะมันดูเป็น story โอ้ยอยากเล่นกับเขาเลยอะ
อืมตุ๊กตาน่ากลัวนะ
อืม
อืม เพลงก็มีกิมมิค
เนอะ
แต่เสียงไม่เหมือนเน็กเลยจริง
อ
อืมเห็นไหมืล่ะ
ม
แล้วเป็น พี โอ วี กูที่กำลังมีความสุข <laughs> นั่นแหละ
ไม่ต้องคบเป็น พี โอ วี ป่ะ
ไม่ต้องหรอก
ไม่แล้วก็เป็น พี โอ วี ตอนอยู่ไง
อืม
เฉย
แต่สุดท้ายเราก็ตายนะมึงไม่เป็นไรกูยอม
ๆก็ได้ก็อย่างน้อยก็ได้เออ
เพื่อเน็ก <laughs> เพื่อเน็ก
<laughs> อย่างน้อยก็ไม่แต่เน็กจะเสียใจนะ
เอ้ ยเออเน็กอ่ะ
เอ็ม วี เน็กเสียใจอุ้ยสวยมาก
อุ้ย
เสียงหล่อมาก
อืม อืมแบบไว้ญี่ปุ่นเลยล่ะ
อืม นั่นล่ะ
แต่เสียงอะ ที่กูบอกว่าไม่เหมือนนะเพราะแบบในเพลงเขาอะไรเงี้ยมันจะอีกแนวหนึ่งไปเลย
อืมก็คือ เอ็ม วี ดีมาก
ใช่ เอ็ม วีดี
เอ็มวี ว้าย
อ่าก็ เอ็ม
ก็คือเอ็ม
วีเออเอ็ม
วีเอ็ม
วี ด
วี ดีมากมันสวยอะมันแบบ
ี เออ
มูดมันมีมันให้ความแบบศิลปะด้วย <laughs> ภาษากูเยอะจังวะ ไว้มันมีความให้ความเป็นศิลปะ
อืม
เออดูแล้วมันแบบ ต้องคิดอะ
แต่มันก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะก็มันก็ get
แต่มันก็แต่ก็ตรงๆนะว่าเออว่าแบบเออ
มันก็ get
คนคนนั้นอาจจะ ตัวเยมารุโกะไป
ด้วยความที่เพลงมันเป็นญี่ปุ่นเขาก็อาจจะต้องทำให้เข้าใจง่าย
อืม
แต่ทุกเพลงที่ผ่านมาก็เข้าใจง่ายหมดนะก็แต่ก็ feel คล้ายๆกันนะ แบบว่าคิดถึงแล้วก็
เออ
flashback ไปอดีต
เขาอืม
อืมอะไรอย่างนั้นอะ
แต่ดีอะเน็กหล่อ
เน็กใช่แต่
น่ารัก
เอ็ม วี ก็คล้ายๆของจินอยู่นะ
อ่าเออ
ที่มันจะแบบนึกถึงอดีตแล้วเป็นอืม
อ่าเออเออเออแต่นี่อาจจะ dark กว่าไงเพราะชีตุย
เออตุยเลย
เออชีรับบทนางตุย
เราตุย
<laughs> เรารับบทนางตุยไงก็อาจจะแบบเอออาจจะเศร้ากว่านิดนึง
<laughs> เออแต่เสียงก็หวานก็นี่เลยญี่ปุ่น
ไอตอนท้ายอะเสียงหล่อมาก
อืม
จังหวะที่แบบร้องแบบแล้วไม่มีดนตรีแบบโอ้
จริง
ยอย่าให้
มีดนตรีอยู่ขอขอ
อย่าไปฟังแบบไกลๆด้วย เนื้อหูจริงๆ
แบบนี้เหรอแบบนี้เหรอ
<laughs> จะจะนี่ขนลุกไอ้เหี้ย
<laughs> เออ
เออ
ก็จบแล้วก็ไปรอดูว่าใครคนตอบแต่อันเนี้ยไม่รู้ว่าเขาอะมีไว้ list ไว้แล้วหรือเปล่าว่าใครตอบต่อต่อไป
อืมเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจปะ แล้วเราไม่ได้ติ่งไงแต่อันเนี้ยกูรู้ว่าเน็กจะตอบเพราะว่าจากก็ TikTok เลื่อนผ่านเจอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงเน็กจะต่ออะไรอย่างนี้แต่ก็
ไม่อ่ะเออ ก็เดี๋ยวก็มารอลุ้นกันแหละว่าใครต่อ
อืม โอเคก็ไปเจอกันคลิปต่อไปนะคะทุกคน
บายจ้า